ออกพรรษาลาพระเจ้าแล้ว
อ่า ลาแล้ว
ลาแล้ว ในพรรษาให้หวยไม่ถูกเลย
อ่า
ในภาษาถือจังหวัดบ่อาจารย์
ฮะ
ในภาษาถือจังหวัดบ่
บ่เข้าแต่เลขวิ่งเด้
เขาจะวิ่ง
อ่า
เออเข้าเลขวิ่งบ่ขาดจักงวดดอก แต่ว่าอั่นเลขจับคู่บ่เข้า
อ่า ที่จับคู่ว่าเขา
เข้าเลขวิ่งฮะงวดว่าไงวิ่งเจ็ดเนาะเจ็ดล่างเจ็ดบนเนาะ
ครับ
เน้นให้เจ็ดสอง
ครับ
มาออกเจ็ดเจ็ดบัดนี้
ครับ
ก็เจ็ดสองตัวไงครับ
เจ็ดสองตัว
ใช่
เออโยมเขาก็ว่าอยู่โอ้ยเราให้เลขถูกอยู่เฮาเอาบ่เป็นพะนะว่า
อืม
เออเจ็ดสอง
ในพรรษาสถิติไม่น่าจดจำ
บ่น่าหลุดนะบ่เคยหลุดคักปานนี้เลข
อืม
โอ้บ่จับกูยังบ่เข้าเลยเงิน
ต้อง ยอมรับเจ้าของเจ้าของยอมรับเลย
ยอมรับแล้วเลขในพรรษาบ่เข้าจักงวด เข้าแต่เลขวิ่ง พวกวิ่งก็ได้อยู่
อืม
อืม
เอาเอาใหม่เนาะเอาใหม่เนาะ
แต่ว่าอืม งวดนี้ออกพรรษาเราเริ่มต้นใหม่งวดแรกเลยล่ะ
ออก หมวดแรกเลย
อืมงวดแรกเลย
เอาเอามันหมันๆเลย
เอองวดนี้
มันคักคัก
คิดว่าต้องเข้าละ
เออให้ลูกศิษย์ลูกหากินมาม่าไว้หลายเติบไปเด้เนี่ย
อืม บ่ มาจ่อยหลายแล้ว
จอยได้แล้ว
หมดหลายหมื่นแล้วนะพระอาจารย์ว่าซั่นๆอืมโยมว่า
เออ
อืม
อะไรอะอาหารหมาอาหารแมวบ่มีแล้ว
อืม อาหารหมาแมวก็สิอดแล้วคันเลขบ่เข้า
เออ เด็กพวกเขากับแมวก็โอดนำอ่ะ
อืม คิดว่าเข้าอยู่ดอกงวดนี้
งวดนี้คิดว่าเขา
เออ คิดว่าเข้าเด้อ
ตัววิ่งตัวหยังมีแล้วบ่เนาะ
งวดนี้ ให้วิ่งห้างวดนี้
ตัววิ่งนี่วิ่งห้า
ห้า
เออ
ใช่ไหมครับ
ซื้ออะไรก็ได้ให้ติดห้าไว้
อืม
ให้วิ่งห้า
นั้นส่วนมากก็ของพระอาจารย์เนี่ยก็คือเป็นเลขคำนวณ
เลขวิ่งบ่พลาดเด้เข้าทุกงวด
คือคือช่วงที่เข้าพรรษามาก็น่าจะรู้กันนะว่าเลขวิ่งไม่ไม่พลาดเลย
เออ ไม่พลาดเข้าเข้าทุกงวด
อ่า ไม่เคยเข้าไม่เคยพลาดมาเลยแต่ว่าไอ้จับคู่เนี่ยพลาด
อืม เข้าทุกงวด มื้อมื้อเช้านี่กามากินเหยื่อการ้องบอกอยู่มื้อเช้านี่
กามา
อืม
มาลองจังใดเนาะ
ถามเออ ถามถามหวยมันบอกหวยหน่อยมากินแต่ข้าวไอ้มันมากินข้าวอยู่นี่เอาข้าวให้หมากินหมากินไม่หมด
ครับ
ไอ้กาก็มากินต่อ
ครับ
มันกินแล้วมันก็บินขึ้นไปข้างบนต้นไม้นั่นแหละบินขึ้นไปบนต้นไม้
อืม อืม
มันก็บอกเก้าห้านะ
บอกเก้าห้า
อืม
อ้าวแล้วมีอยู่บอกเก้าห้าอยู่นั่นเด็กพระอาจารย์
เลข เลขวิ่งมันก็มีมีโอกาสอยู่เพราะว่า
มีโอกาสแต่ว่า
ให้วิ่งหานะ
ให้วิ่งห้าแต่ว่า
เก้าห้าว่าไปเลย
กามันบอกเก้าห้าเก้าห้าอย่างบอก
เออ เออเก้าห้า
เสียงจังสี่วะ
อืมกาลงมากินเหยื่อกับหมามื้อเช้านี่
อืม
อืมกินข้าวนะมันบอก
กาลงมากินข้าวกับ
<laughs> กับหมา
สุนัข
อืม
เอา
เก้าห้า
สามตู้ว่าพระอาจารย์จับคู่จับหยังให้แล้วก็ครับ
เอาอันนี้มันเป็นเลขคำนวณเด้อ
ครับ
อ๋อสามตัวจับให้เจ็ดห้าสอง
สามตัว
อืม
เจ็ดห้าสอง
สอง
อ่าตั้งใจเขียนแน่นะครับพี่น้อง
ก็
เจ็ด
เออ
ห้าสองนะครับ
เจ็ดเจ็ดห้าสอง
ครับผมสองตู้จังไดเนาะ
สองตัวนี่ให้หกเจ็ด
สองตัวหก
อืมให้หกเจ็ด
เจ็ด โอ้ย หกเจ็ดนะครับอ่ะหกเจ็ดครับพี่น้อง
อืมให้หกเจ็ดเด้อสองตัว
สองตัวหกเจ็ดแล้วครับ
อืมเอาเลขกาน้ำบ่เก้าห้า
เอาเลขกานะบ่ เก้าหาบ่ได้บ่ต้องยังบ่ต้องเอาหรอกผมเนี่ยเออแต่มีเลขวิ่งนะครับ
<laughs> บ่ต้องเอาดอกมันหลายแล้วเนาะ อืมเลขวิ่งซื้ออิหยังก็ได้ติดหาไว้งวด
อ่าแต่ว่า แต่ว่าถ้าใครได้ยินคลิปแล้วที่เราพูดอยู่แล้วถ้าอยากจะเอาไปก็ลองเบิ่งเนาะ
อืมเออ อืมลองดู
เก้าห้าเก้าห้า
เก้าห้ากาห้องบอกเด้บอกมันมากินแต่ข้าวแท้ว่ะคือบ่บอกเลขแน่ว่ะ
ครับ เอาสองตัวนี่มีแค่สองสองสองชุดติหรือว่าชุดเดียวติเมื่อกี้เอาได้มาหกเจ็ด
มันมี หกเจ็ดกับห้าศูนย์น่ะ
อ๋อมีหาศูนย์นำ
สองตัว อืม
อ่าครับหาศูนย์หาศูนย์ครับ
ห้า
ให้เบิ่ง
พี่น้อง
ศูนย์
ถือบ่พระอาจารย์เบิ่งถือ
เนาะ
ถือบ่ครับ
บ่
นี่
อ่ะหกเจ็ดเด้อ
อ่าแค่นั้นล่ะ
นะ
ก็
อันนี้เนาะ
สามตัว
ตามที่พระอาจารย์เพิ่น
เด่นห้า
นี่มากนะครับ ผู้ใดมากก็จัดไป
เจ็ด ห้าสอง
ผู้ใดเห็นคลิปนี้คือผู้โชคดี
อืม
ครับผม
อ้าว
เห็นคลิปนี้คือผู้โชคดีนะครับ
ว่า เอาละ
อืม
มันต้องเข้าไหมงวดนี้ไหม
อืม
ปล่อยมาโดนแล้วปล่อยหลายงวดแล้ว
อืม
เรียกว่ามีนี่เลย
ว่ามีเงินซื้ออาหารหมามาแล้ว
บ่มีเงินซื้ออาหารหมาอาหารแมวแล้วคันเรียกว่าเขางวดนี้
อ่า
อืม
จังใดที่เขามา อ่าศึกษาที่นี่มากก็ต้องขอโทษขออภัยลูกศิษย์ลูกหานำเด้อ้
อืม โอ ยหมดไปหลายหมื่นแล้วพะนะว่า
เออ
คนโทรมานะเขาตะเลขวิ่งเนาะ
ครับ ครับ
เพิ่นไปทุ่มเจ็ดสองงวดบางหัน
อ่า
ทุ่มเจ็ดสองออกเจ็ดเจ็ดอืม
อืม
อืม
นะ
เอา
นะครับ
เด้อผู้ใดเห็นคลิปนี้คือผู้โชคดี
เอาสแคปท่านผู้ชม
ครับผม
นี่ล่ะ
หกเจ็ดนี่ตัวเดียวเลยบ่ครับลาง
เออวงไห้หกเจ็ดลางตัวเดียวเลย
โอ
ครับผ้ม
หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เลย
อืม อืม
ขอบ
ท่านผู้ชม
นี่ล่ะบ่ได้เอาเลขผู้ใดมาเด้อนี่เลขคำนวณ
คุณพระอาจารย์ กว้างนะครับ
ครับ
อย่าลืมเด้อเลขการองด้วยนะมันได้เขียนลงไปนะครับ เลข
เลขอีกาก็เก้าหาเด้อ เอฟซี
เก้าห้าเก้าห้า
เอ้ย มื้อเช้านี้อีกาบวกเก้าหา
อืม
มันมากินข้าวกับหมามื้อเช้านี่ถามเลขกา
หกเจ็ดมาจังไดครับอาจารย์เลขลงล็อกบ่หกเจ็ดจังได
ในสูตรนี่แล้วนี่เด้หก
อืม
หก เจ็ด
อืม
เรียกสูตรดอกอาจารย์บ่ได้เอานี่เนาะจับเอาตามสูตรมัน
ครับ สองตัวบนนี่ครับว่าได้สามตัวนี่จะเอาตัวใด สองตัวนี่จับคู่นี่
ก็เน้นหาสองสองหาแล้ว
ห้า นิ่นสองห้า
สองหาหาสอง
อ๋อ
ข้างล่างหกเจ็ดบอกยังไง
อ่า
สองตัวล่าง
บนหาสอง
บนห้าสองล่างหกเจ็ดที่เน้นๆเด้
ครับ มันเปอร์เซ็นต์มีจักเปอร์เซ็นต์น้องวันนี้
เน้นบน วายก็ว่ามั่นใจอยู่ดอก มั่นใจหลายเปอร์
ครับ
โอ้ยอย่าเว้าเรื่องเปอร์เซ็นต์เถาะมั่นใจนะคือเก่าหั่นล่ะ
นะ มันใจกับมันใจ
เพราะว่า
มั่นใจ
เลย
อืม
เพราะว่าออกพรรษาเนาะออกอันนี้คือออกพรรษางวดแรก
มันใจก็คือมันใจเลย
อืม
นอกจากในพรรษาไม่ต้องนับ
ภาษางวดแรก
อืม
นะครับ ออกพรรษาได้ก็มาบารมีอาจารย์ก็ก็จะแกร่งเนาะหลังจากอยู่ในพรรษาก็ไม่ค่อยได้นี่เท่าไหร่ แต่ออกพรรษานี่
บ่เข้า
บ่เขา
เข้าแต่เลขวิ่งในพรรษาน่ะ
เขาจะเลขวิ่งครับ
อืม
วันนี้ออกพรรษาก็พอสิพอได้รุ่นอยู่วะเนาะอาจารย์
คิดว่าได้ลุ้นงวดนี้
ได้รุ่น
ต้องเข้าแหมคันซั้นหมากับแมวอดคันเลขบ่เข้างวดนี้
แล้วผมก็เห็นหาศูนย์อยู่ในนั่น
เออมีห้าศูนย์นำล่ะ
กันไว้บ่ครับ
กันตัวกันไว้ห้าศูนย์
อ๋อกันไว้ถ้ามันหลุดจากตัวนี้ไปแล้วก็คงจะเป็น
อืมคือเป็นห้าศูนย์ทันที
อ่าเป็นหาศูนย์ทันที
อืมคันห้าสองบ่มานี่มันคือห้าศูนย์ทันที
ครับกันหาคำว่าอาจารย์มันหาสองมันจะบอกว่าหาหาอีกบ่ คือยังเจ็ดสองบ่
เอ้า คือจั่งเจ็ดสองบ่แน่แล้ว
ก็ก็เจ็ดเจ็ด
ของบ่มีฮาก
ของบ่มีหัก
เออ
เอา
ของบ่มีฮาก
ลองเบิ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อแต่มักแต่มักอีหลีคือหาสอง
อืมอาจารย์ มักห้าสองหลาย
นะเห็นบ่ลืมกัน
อืม
อืมลืมกันหา
หาหาไว้เด้อพี่น้องหาสองตัว
อืม อืม
อ่าปริศนาธรรมในจังหน่อย
มักห้า มักห้าบางหันมักเจ็ดหลายมาออก
ครับ
เจ็ดให้เจ็ดสองออกเจ็ดเจ็ดอืม
บอกเจ็ดเจ็ดอืม
แน่น
ก็ถือว่า พลาดไป
ครับ
เข้าแต่เลขวิ่งพลาดไป
ครับ
เข้าแต่เลขวิ่ง
เอาแต่เลขวิ่งก็บ่เป็นหยัง
อืมเข้าวิ่งสายออกกำลังบ่พลาดจักเที่ยดอก
ครับอ่ะ ครับผม
ซื้ออะไรก็ได้ให้ติดห้าไว้
ครับ
อืม อ่า
ขอบคุณคร
ครับโอเคัครับกราบ
บ
อ่าเจริญสุขเจริญพร
นมัสการครับ
นี่แปดนาทีพอดีพี่
พอดีเลยบ่
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม